พิชชี้ไลฟ์สดที่เชียงใหม่เจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งช่องปากซอยสายหนึ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะัเียงน เพื่อให้ได้ครับพอมาโกงเราใช่ใช่แล้วก็เลยหาคำบอกของพวนกคือใาร่านีเขาบอกว่าตอนจะเริ่มอ่างุ่งี่จะเริ่ม่าฮทา่าฮาฮ่าฮจะฮ่าาน่างาา่่่าาา่ Hello, my sisters. Miss you, can. Miss you too. Long time no see. You look so beautiful today. Thank you so much. Good morning. พี่แวนกุนดาวพี่บิวตี้คนมาเองน่ะคิดถึงมากค่ะไม่ได้เจอหลายวันแล้วมองแต่ลางช่อยเจอแล้จำจำดีเดีรก่อนบ้านเคยไหจำดีเดียรเชิงเงอปวดเลยมัดแผลเกยกระปุกแตงยไ ลูกกำลังจะไปละสามนาทีวิว่านสวยตรงเลยอ่ะเงานคือไงี้ก็เช่นเนี่ยเล็กอ่ะไปยงดาราหนุ่มเหมือนดาราเลยนะวันเนี้ยหนูเป็นดาราอยู่แล้วทำไมเหมือนดาราะเดี๋ยวของไม่นี่ใช่ไหมไม่เอาไปเลยโอ้แต่พี่ชุดอะไรกันนก่อนน่ะหนูไปเอาของ,งอเพลงอะไรนะ กิงน like, ิเดีค่กลับมาเมาเอาอเมริกาโน่นี่ได้แล้วได้น่ไม่ใช่ไหมคะขอขอชิม่ิ้ากร้อนดึงกิาก้เป็นจานอรกันหอค่ิดอไอคมวช็อกโกแลตช็อกโกแลต ง่ายมั้งไปดาวแฟชโชก็ทำาของเต้ดลนใส์แต่เวลาเรานให้ทําทำเต้ดสะใส่โอ้่เอาให้เหย l ยดไปตามรูปตามไอ้งังนะลับเข้ามานคะโอเคค่ะเหมือนดาราเลยวันนี้มันเขอขาอูฟหน้น้าตได้อ๋อหน่งลูหนึูปหนูปนะคะ เาทถือาไที่ไหนคะอ๋อี okay. hey ่หรอช่ตรงนให้ถ hey ือไลน์ให้หนูพี่ช่วยถือไลน์ให้หนูได้ไหมม่เลยพี่ถือให้อ้าวให้ใครถ่ายรูปให้หนู พี่ถือถ่ายหน้าพี่ไงสวยไหมทุกคนสบายสบายตาสบายตลอดสบายตาเนี่ยนี่ก้อนใหญ่เีสะอาดสบาย้อนทาสะอาดเปี่ยก้อนท่าสะอาดสะอาดสะอาดคอคอแปลว่าผิดอออผิดแล้วหล่อหล่อสางแาะฉันหล่อไหมสางแากสางะมากอ่ถือถือได้ถือ นมานี่สิมาอยู่นี่สิให้เลยเาโป่งรวมอยู่นั่นน่ะ嘛

อันี้สสแล้วมุมไม่ได้หรอมันแบบอันนี้มุมเนี่ยสุรเอาเต็มตัวเาั้นจะได้เหน่อยแล้วไปรูบัตรไปดีค่ะที่นั่งให้ด้วยนังนี่อที่เอาไปลงอันนี้มาใหม่ใช่ไหม

เมืองเขาถึงแล้วปะถึงแล้วลูกค่ะจะลูกก่อนอดีตอนนี้เลยเอาอีกเอาอีกขอยขายนิดน yeah. ึงกดนิดนึงเนี่ยแตงอข้นไนงอาคนแตงอความเหมือนใจนะมันช่วยเงือบค้าเงือบตำเป็นอะไรมมาพัดมกอยุมจังนั่นนูบอกว่าหนูขอบคุณมากที่คื่การเดนะแบบแต่งานให้ถยลูกก่อนเอาถ่รอใช่กนิดนึงทขาเรน Très chút, chứa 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 I heard there's a good chứa here chứa yep. okay. good chứa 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 thank you chứa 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 chứa

ใหช่วยทายให้ห hmm. น mm ูห hmm. hey, mm ่อยทยกำลังให้หนูหน่อยที่นก่อนไม่ใช่เบบีันทอนพีแบนพีแบนเล็กบี่ไทยอันนี้พีบแบนเล็กบีอยู่นี่พี่แบนที่นี่ก่อน้ไปบี้ดไปบี้ดัง้ Oh, I want one. What did you get? Yeah, can, you, can I have one? Yeah, your uh, I want Americano. Americano, yes, no sugar. No sugar. Okay, one. Straight. Yes. Uh, you don't have soy milk, right? So do you no. Know? No. So, uh, just normal milk. So, just Americano, no, no, please. Yes. yes. Okay, Thank you very much. Yes. Hi, everyone. Our queen, peachy she told me to hold here one second. I'm gonna give it to her too. You guys like the style today? do I have it here? No, oh. no, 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 วันน bon ั้นร e เช่ยได้มานเช่ใช่พ <Yeah. S 1> ิชชีวาอูพชีน้องพิชชีน้องพิชชีน้องพิชชีไปถ่ายรูปอยู่นะพิชชีไปถ่ายรูปนะครับ Hello, so we're preparing for our business sponsor. Look at your queen, she's so beautiful. She's so beautiful. Hey. My sister. My sister? Um, Peachy, how do you feel? <laughs> Cambodia. Oh. How do you feel in your dress? Oh, I love it for so much. It's Yeah. I see before. Okay. Oh, the next Oh she knows. Yes. Yes, she knows. Yes. Yes. I know, But I'm in Cambodia a lot of this spread. Okay, that's it. Right. This is the designer. Oh. This, this is the, the owner. The the owner. She is the, the owner. Yes. Yes, thank you. You're so beautiful. Thank you. Oh, thank you, so thank well. you for okay, these dresses. First time in Thailand. Oh. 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 สวัสดีค่ะวเอ่อสวัสดีอินเตง์อเออสวัจุมเรียบวยซีมเลยเนี่ยอากอนอ๋อจมเรียบวยอ๋อจมจมซจมสวัสดีสวัสดีสวยแล้วก็สวยสวยซาซาแล้วก็อากขอบคุณขอบคุณขอบคุอากอนอากออากอเดีี่สุดเสม thank you อ่ะทุกคนขอบคุณประวัติ แตงอองน,นี่นะเก่น,นักยนะมคลา នៅឲ្យគ្នាកលាំងកលាយឺតគុំរាយអេវរាល់អមងងងមកតាចាំញ៉ាំហើមមកសុំមិនអីណាស់តើកហើយបន្តិចខ្ញុំជើមករីណាទៅបបញុំចុយហ្នឹងវាមានកលៃណយើងអាច់ជាបានអញ្ចឹងទៅលួនឬកាយឺតឲ្យខ្ញុំជាអ្នកបើកកបង ដាក់ឲ្យញោមយកទៅបើកជាមួយកន្លែងគេបើកងចេះរបៀបឲ្យវាទៅយឺតយឺនអញ្ចឹងសម្រាប់ Marina យកដៃមកប៊ុបត្រូវមកទៅហឹងហ្មងណាវាលឿនមែនតើណាអ្នកខ្ញុំលឿនមែនតើលឿនខ្លាំងណាស់ញោមយកចុះមកពីអាឡានដែលជិះនឹងហីគឺយោមមកបែប Bareng Meani លឿនមែនតើណាឯងគាត់លឺដៃញោមអត់គាត់ផឹកបើហាប់ឲ្យអានឹងវាទៅលឿនអញ្ចឹងណាគាត់ទៅចិត្តលឿនហ្មងសបាយមែនតើ បងឯងមកបើតាយយើងមិនអត់តឹងទេអូនថ្ងៃនេះដល់ដល់បងនឹងបើខុសប្រាប់ណាគិតមកញ៉ាំងអេវរីវនសាន <install _��> ីជ <Teacher'd> ួបគ្នាណាអឺមอยากលើមកเจอกันที่ Furniture จริงๆใช่ไหมนะคะបងនាងលោកអាចารย์នឹងខ្ញុំប្រើថៃហើយខ្ញុំប្រើអង់គ្លេស ដល់ពេលជាងទៅពេលយើងខាងនិយាយខ្មែរយើងមិនមិនផ្លិចទេបន្តែយើងតាក់តាក់ຫມົດហើយនឹងយករាល់ពីពួកអីគប់ក ਵਾ យើងទីតម្លាញនិយាយប្រជាចាស់អរលីយើងក៏មិនចេះ100%ឯងក៏មិនចេះ100%ដល់ពេលអញ្ចឹងដល់ពេលនិយាយខ្មែរយើងយកតែនិយាយខ្មែរទៀតនៅនេះទៀតពេលនិយាយមកមកវល់ហ្មងរបៀបអ្ហ៎គុកអើវាវល់រត់តនស្លឹកអត់ណាមិនយកបានគេងទៀតសួនគេងទៅទៅឲ្យវល់

អំងនងកុំមកឯងខ្មែររឿងបងមកខ្មែរបងម៉ែរឿងលី ها វរឿងនេះឯងអូនថាបងផងមើលបងបានមើលសិស្សនៅកាត់អីកាត់នេះគេខ្លះទេនេះឯងនេះកម្មវិធីនេះមិនកម្មវិធី you look so beautiful thank you love you ichi thank you so much អរគុណខ្លាំង អ្នកតែឃើញបងនឹកអ្នកតែចង់ឃើញមកជົບចិត្តជីវា Love you Congratulations to Samantha slide Win ទៅទីនីពីនយេ Samantha ចាំដល់ចាហ្វាយមិនតាខ្មែររឿងវាអូយអូនអើយនៅប្រទេសណាក៏អញ្ចឹងដែរយូរទៅរស់នៅឲ្យលើបញ្ហា today we are you going ngai the akon sponsor hay na เอ่อជួប permit chief ឲ្យកាលីណាជិនៃអ្នកនីមីនកខាំងខាវមិនជួយទុស្គនហើយរកគ្នានេះជិះប្រេនជួយຈັດមើលជិះកេះមិនតានហ่าហើយនេះខ្ញុំបានប៉ាក់ តែកដែលទៅថាគេ sponsor ឲកែណឹងគេចូលសប្បាយតាមដើរធัวតាមទៅលុយគូថាប្រែណឹងប្រែនេះតាមនេះហបតេងគឺនេះគឺថ្លៃណាស់មាននាងខ្លៃដូច1000ជាដូច1000ជាចាំពេកបាទតែតែដូចប៉ិនៗហ្នឹងមិនត្រូវតតែឡាយហាយេមួយដុតសសនចាំបោះស៊ីពី

តែไทยពេលឡើងអត់អីទាំងទាំងគ្នាអើយកុំគិតអីច្រើនគេធ្វើអីមួយធម្មតាទេគ្រាន់បំជួយទៅលក្ខណៈការរាប់អានគ្នាតែជាធ្វើអ្នករដីស្អប់តែចង់ថាការរាប់អានគ្នារបស់ពួកខ្ញុំតែជាធ្វើអ្នករដីស្អប់វិញមកពេលខ្ញុំអត់ចូលមានអ្នកណាគាត់ឆាតមកខ្ញុំនៅក្នុង Facebook អឺក្នុង Page បងកុំគិតល្អដាក់គេ Page ខ្លះគេគិតប่าអីចេះចិញ្ចោ យល់ហើយគាត់បំណងល្អបាទមិនបងគាត់ឃើញយ៉ាងចឹងមិនបានធ្វើឲ្យទៅធ្វើល្អដាក់គេគេអត់មានគិតអីទេគាត់នឹងហ្នឹងហើយអ្នកដែលឆ្ងោនោះហ្នឹងហើយអ្នកគិតឲ្យគាត់ទៅចិតថាយើងហ្នឹងមនុស្សមហាជនអ្នកទទួលចឹងទទួលប៉ុន្តែអ្នកនិយាយខុសអញ្ចឹងខ្ញុំគ្រាន់តែតបតតប្រាប់ទៅវិញហាគុំໃຫយចឹងឬក៏អញ្ចឹងពួកពេលខ្លះអ្នកគិតអត់ដល់ឬក៏អ្នកយល់អត់ដល់ទៅខ្ញុំជួយប្រាប់តែមែនហើយខ្ញុំអត់ទัวសង្ស័យមហាជនទេបើខ្ញុំអត់ទัวសង្ស័យរបស់មហាជនតែខ្ញុំដាល់របស់ហ្នឹងទេព្រោះសង្ស័យរបស់មហា តែគាត់ខ្ញុំនឹងបានល្អតតទៅមុខបន្តែសំដីសំដីแฟนមកจํานวนហាចឹងមកจํานวนដៃគាត់អត់ល្អខ្ញុំមានសិទ្ធក្នុងការតបទៅវិញបន្តែខ្ញុំអត់អាចជេរអត់អាចទៅឆ្លុះទេខ្ញុំគ្រាន់តែតបក្នុងលក្ខណៈប្រាប់អញ្ចឹងណាជួនកាលគាត់អត់ដឹងនេះផងព្រោះគេគាត់អត់ដឹងអញ្ចឹងយើងមកជួយប្រាប់គាត់ទៅគាត់មានអីខុសទេបន្តែគួរជាគាត់របៀបខឹងយើងវិញហ៎ពេលយើងប្រាប់ណាអ្នកឆាតមកពេកខ្ញុំខ្លាចខ្លែង hay mà. này Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn พี่แชมพี่ถือเงินหกเจ็ดแปทเอามังกดขึ้นรนเลยค่ะโอเคขาดใครอ่ะครบแล้วนี่สิบแล้วนี่ไม่ไม่ไม่ขาดหนึ่งฮิลิสเล่ <laughs> He go to her room, right? Okay. Oh, bột gạo. Si bột gạo. Anh có thể cái này còn đấy. Đợt lò khói Yeah. Okay, xài luôn. Okay, everyone look here. Mm -hmm. uh. Okay. Mọi người lên lót Everyone look here. One, two, three, let's go. Okay. good One, two, three. And right, one, one, two, three. Okay. One, two, three. And the last one, one, two, three. Okay. And now we wait for the. Okay. No one. It เอีเลสเอคนนี้ไม่งวเดียวเนียตัวเดียวัวเดียวัวเดียวตัเดียวตัเดียวเดียวตัเดียวเดียวัเดียวตัเดียวัเดียวเดียวตัเดียวัเดียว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 

Okay, everyone, this camera, okay, everybody, the girls? Ah, yeah, no, no, no. Oh, not Okay. Okay. พีชขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะ